มาจ้าเรามาผัดมาม่ากันค่ะ ผัดมาม่ากระทะใหญ่เลย ใส่หมู ผัดมาม่าใส่หมู เสร็จแล้วจ้าผัดมาม่าจ้ะ ผัดมาม่าใส่หมู หมูหมักเราหมักเอง เส้นมาม่าก็เป็นเส้นมาม่าเกาหลีนะคะ จะเป็นเส้นใหญ่ๆเหนียวๆนิดนึง อร่อยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว กินด้วยกันได้นะจ๊ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่ ใส่ผักเยอะๆเลย อร่อยๆค่ะ นี่จ้ะ ผัดมาม่านะคะ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อย